Hello ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Notebook อีกเช่นเคยนะคะวันนี้เนี่ยเรามี how to สุดน่ารักมาแจกทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าเป็น how to ที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างมีประโยชน์มากๆสำหรับใครที่เป็นสายวาดรูปหรือว่าใครที่ชอบวาดรูปเนาะนั่นก็คือ how to วาดรูปสุดน่ารักใน Procreate นั่นเอง ซึ่งเราต้องขอบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยเราไม่ใช่คนที่วาดรูปเก่งอะไรขนาดนั้นเนาะเราก็เป็นคนวาดแบบเล็กๆน้อยๆคนนึงซึ่งลายเส้นเราอะก็จะมีความแบบออกกลมๆน่ารักเป็นก้อนๆหน่อยถ้าทุกคนไปดู artwork ตามปกคลิปหรือว่าตามช่องเราพวกเนี้ยก็จะเห็นว่า artwork เรามีความดูกลมๆมนๆนิดนึงซึ่งเราก็ถือว่าเป็นนักวาดคนหนึ่งที่ไม่ได้วาดเซียนขนาดนั้นแต่ก็สามารถวาดเพื่อการทำงานได้เนาะวันนี้เราก็เลยจะมาว่าเรามี how to อย่างไรในการที่จะวาดรูปให้กลมๆมนๆแล้วก็น่ารักฉบับของเรา ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่เราเอาแบบจากที่เราใช้จริงๆเราก็จะไม่กักเลยนะว่าเรามีวิธีอะไรบ้างที่เราใช้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่ก่อนไปขออย่างหนึ่งทุกคน คือทุกคนอาจจะสังเกตว่าทำไมเปิดคลิปมาแล้วเสียงถึงดีขึ้นใช่ไหม เราขอเสนอน้องตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นลูกใหม่ที่เรายังไม่ได้เปิดตัวที่ไหนเลย นั่นก็คือน้องไมโครโฟนใหม่ของเรานั่นเองทุกคน นี่คือน้องไมโครโฟนใหม่ของเราที่เรารู้สึกว่าเป็นไมโครโฟนที่ราคาแพงที่สุด แล้วก็เป็นไมโครโฟนที่เสียงดีที่สุดเหมือนกัน น้องเป็นของแบรนด์ Boya รุ่น V10 เนาะทุกคนสามารถไปกดได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada ได้เลยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะซึ่งแนะนำว่ารอช่วงเซลล์ราคาแบบค่อนข้างถูกมากๆทุกคนก็ให้รอช่วงเซลล์ประมาณแบบ22 25อะไรพวกนี้คือแบบรอได้เลย รอช่วงเซลล์ก็ถือว่าราคาค่อนข้างดีเลยแหละ อย่างแรกเลยก็คือ brush นั่นเองทุกคน ถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญกับการทำงานของเรามากๆเลยเนาะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่ถือคติว่าถ้าสมมติเรามี brush ดี งานของเราก็จะออกมาดีขึ้น แล้วก็สวยขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้นด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่มี brush ค่อนข้างเยอะเลย และที่สำคัญเนี่ยเรามี brush ทั้ง2ประเภทเลยนะ ก็คือทั้งทำเองแล้วก็ทั้งสั่งซื้อจากแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติใครจะทำเองแบบเราเนี่ยทุกคนสามารถไปเปิด tutorial ใน YouTube ได้เลยว่าอยากได้วิธีการทำ brush ประเภทไหน เช่นแบบ brush สีน้ำมัน brush สีน้ำเลย พวกนี้ทุกคนสามารถไปเปิด search ใน YouTube ได้เลย หรือว่าถ้าสมมติใครจะซื้อจากแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็แนะนำอยู่ 2 ที่เลยก็คือน่าเป็นเว็บ Fahfahworld แล้วก็เป็นเว็บของ Shopee ใช่แล้วเราแนะนำอยู่ 2 สถานที่นี้เลยก็คือ Fahfahworld แล้วก็ Shopee เนาะเพราะว่า Shopee เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่กว้างมากทุกคน แล้วก็ในนั้นน่ะมี creator ที่เขาสามารถทำ brush น่ารักน่ารักแล้วก็บางอันนะคือแบบ useful มากบางอันแปลกๆก็มีเลยก็คือเช่นแบบ brush ต้นไม้ brush หญ้าก็คืองงว่าขายได้ไง และที่สำคัญเนี่ยก็คือมีเกลื่อน Shopee เลยทุกคนสามารถไปดูแล้วก็หารีวิวร้านดีๆได้ แต่เราแนะนำว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าสมมติใครซื้อใน Shopee เนี่ยให้แนะนำว่าให้ดีลกับแม่ค้าโดยตรงให้ส่งให้ทาง Gmail น่าจะโอเคกว่าการที่ให้เขาส่งแบบทางไปรษณีย์มา มันจะแบบเสียค่าส่งไงเราเลยแนะนำว่าให้เขาส่งมาทางอีเมลแล้วเราก็ Import เข้าทางแอป Procreate เนาะน่าจะดีกว่าเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเวลาเราเลือก brush ใช่ไหมทุกคนเราจะเลือก brush ที่ค่อนข้างมีน้ำหนักก็คือเป็น brush ที่ทึบแล้วก็ไม่ต้องกดน้ำหนักเยอะเลย เพราะว่าเราก็จะต้อง save iPad ด้วยแล้วเพราะเราต้องใช้ iPad ในการทำงานอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยเนาะ ฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือก brush ที่ค่อนข้างมีความทึบแล้วก็กดง่ายก็จะได้ save หน้าจอ iPad ไปอีกรูปแบบหนึ่งละกัน อย่างต่อมาเนี่ยก็คือสไตล์การวาดนั่นเอง จริงๆอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบอิสระมากๆเลยนะทุกคน ทุกคนจะวาดสไตล์ไหนทุกคนสามารถวาดได้เลย คือแบบบางคนมันวาดสไตล์ไม่เหมือนกันเนาะ เช่น บางคนอาจจะถนัดวาด realistic ก็คือวาดแบบคมๆเหมือนหน้าคนของจริงไปเลย หรือว่าบางคนอาจจะไปทางสายน่ารักสายอนิเมะอะไรเงี้ย ทุกคนก็สามารถวาดได้แนวที่ทุกคนถนัดเลย แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเราขอแชร์ว่าเราเป็นคนที่วาดแล้วไม่ชอบใส่เส้นขอบดำทุกคนจะเห็นได้จาก artwork ต่างๆในช่องเราที่แบบเป็นช่วงหลังๆมานี้ที่ว่างานของเราอะแต่ละงานคือจะไม่ชอบใส่ขอบดำเราจะไปเน้นอย่างอื่นแทนเช่นแบบใส่เงาใส่พวกพื้นหลังให้เข้มขึ้นเพื่อเน้นวัตถุของที่เราวาดอะให้ชัดมากขึ้น ก็ถือว่าเราจะไปเน้นเทคนิคอย่างอื่นเพื่อทำให้งานของเรามีความ smooth ตามากขึ้น แล้วก็ทำให้งานของเราน่ารักมากขึ้นเนาะ อย่างต่อมาเลยก็คือเรื่องของการลงเงานั่นเอง จริงๆขั้นตอนนี้เนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่ ถ้าสมมติใครแบบเป็นคนไม่ชอบลงเงา ทุกคนสามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยเนาะ ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าการลงเงาเนี่ยถือว่าสำคัญกับเรามากๆ แล้วยิ่งเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบวาดขอบดำด้วย ฉะนั้นสิ่งที่เราจะสามารถทำให้ภาพเราเด่นชัดได้เลยก็คือการลงเงานั่นเองเนาะ ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าการลงเงาเนี่ยจริงๆมันมีเทคนิคการลงเงาเนาะ ก็คือหลายคนเนี่ยเวลาลงเงาบนผิววัตถุทุกคนจะเอาสีดำไปลงแล้วก็แบบไปเกลี่ยกันเลย ซึ่งเรารู้สึกว่าอันนั้นเป็นอะไรที่ทำให้ภาพเราดูมีความไม่ smooth นิดนึงเนาะ เราก็เลยแนะนำว่าวิธีการลงเงาที่ถูกต้องฉบับเราเนี่ยก็คือให้เราดูสี original ของวัตถุที่เราจะทำเงาเนาะ ดูสีตรงนั้นขึ้นมาแล้วเราก็ไปปรับสีเขาให้มีความเข้มขึ้นนิดนึง แล้วก็สามารถเอาไปวาดได้ แค่นี้เนี่ยก็จะเหมือนว่าเป็นเงาบนวัตถุแล้ว ซึ่งคราวนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเปรียบเทียบให้ดูระหว่างภาพที่ลงเงาแล้วก็ไม่ลงเงาเนาะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าภาพฝั่งที่ลงเงาเนี่ยจะมีความเด่นชัด แล้วก็มีความแบบดูพุ่งออกมาจากหน้าจอมากกว่า จะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมว่าภาพที่ลงเงาเป็นยังไง ฉะนั้นเราแนะนำว่าถ้าสมมติใครเป็นคนที่ชอบวาดรูปไม่ใส่กรอบดำหรือไม่ใส่ขอบดำแบบเราเนี่ยสามารถใช้เทคนิคนี้ในการวาดรูปเพื่อให้รูปเราเนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นเนาะ อย่างต่อมาเลยก็คือเรื่องของการลงสีนั่นเอง ส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่ยึดสี3โทนหลักๆเลยก็คือโทนชมพูตุ่น เขียวตุ่น แล้วก็โซนฟ้าตุ่นเนาะ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะเห็นสีโทนนี้เนี่ยได้จาก artwork ต่างๆในช่องเราเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าคลิปช่องหรือว่าพวกแบบปกคลิปต่างๆ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่า artwork พวกนี้เนี่ยเราจะใช้แค่สี3โทนนี้แค่นั้นเนาะ หรือว่าทุกคนจะสามารถใช้สีอื่นได้ก็ได้ เช่นแบบสีโทนออกน้ำตาลไม้ๆกับสีครีมพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข้ากันเหมือนกัน อันนี้ก็รู้สึกว่ามองสบายตามาก แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบ3โทนนั้นจริงๆ เพราะเรารู้สึกว่าพอเรามองแล้วเนี่ยมันมีความเข้ากันแบบยังไงไม่รู้อะทุกคนคือมองผ่านๆไปมาคือเขาดูมีความเข้ากันแบบมีนัยยะเลยอะฉะนั้นเราแนะนำว่าถ้าสมมติใครอยากใช้สีโทนตามเราเนี่ยสามารถลองไปใช้ดูก็ได้เพราะว่า3สีนี้ถือว่าเป็น3สีที่เข้ากันมากๆเนาะสำหรับเราเอง อย่างสุดท้ายที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการจับปากกานั่นเองทุกคน ถ้าสมมติเราจับปากกาถนัดเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถวาดรูปได้ถนัดมากขึ้น เราแนะนำว่าเวลาจับปากกาเนี่ยให้จับแบบเต็มๆมือไปเลยทุกคนอย่าแบบไปจับตรงปลายเยอะเกินอย่าไปจับตรงนี้เยอะเกินให้เราจับตรงกลางๆจับให้เต็มมือเหมือนปากกาปกติทั่วไป แล้วก็ถ้าสมมติใครยังวาดใน iPad แล้วมีความรู้สึกว่าเก่งๆวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ให้ลองนึกว่าเนาะ iPad นะเขาเหมือนเป็นกระดาษเครื่องนึงที่เราแบบสามารถวาดอะไรลงไปก็ได้แค่เราอะวาดลงไปแค่นั้นเองถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะช่วยในการวาดรูปได้ดีมากๆเลยก็คือเรื่องของการจับปากกานั่นเองเนาะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของการวาดรูปสุดคิ้วใน Procreate ฉบับของเราเนาะเราก็หวังว่าทุกคนน่าจะแบบทิปแล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆจากคลิปนี้ไปเราหวังว่าทุกคนน่าจะได้ประมาณนั้นไปเนาะหรือว่าสามารถเอาไปต่อยอดทางอื่นได้เช่นแบบวาดสติกเกอร์ขายหรือว่าแบบพวกในการงานต่างของเราต่างๆเราสามารถเอาไปปรับได้หมดเลยแล้วก็วันนี้ต้องไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปของเราในวันนี้แล้วก็ชอบทิปกับทริคที่เราเอามาแจกเนาะวันนี้ก็ต้องไปแล้วจริงๆนะทุกคนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะบ๊ายบายเราหวังว่าทุกคนน่าจะได้แบบไม่เล็กๆน้อยๆจากคลิปนี้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์พวก Shopee หรือว่าเว็บที่เราไปซื้อของให้ทุกคนไว้ที่ใต้คำอธิบายของคลิปเราเนาะทุกคนสามารถไปดูได้เลยจ้าวันนี้ไปแล้วนะ